อันนี้ก็คือ อ่า ผู้มาปฏิบัติธรรมนะคะ ก็จะมาตื่นเช้ามาก็จะมาช่วยกันกวาดลานวัดลานธรรมนะคะ เสริมสร้างบุญบารมีนะคะ ทำความสะอาด ก็เป็นเส้นทางเดินของพระคุณเจ้าด้วยนะคะ พระคุณเจ้าก็จะเดินทางมาทางนี้นะคะ อ่า ก็แม่ชีก็ ก็เหล่าพราหมณ์ทั้งหลายก็มากวาดนะ ให้เกิดความสวยงาม เกิดความเรียบร้อยนะคะ อืม นะคะ ก็อนุโมทนาสาธุการนะคะ เห็นไหม เป็นภาพที่ดีนะคะ ใครสนใจอยากจะมาปฏิบัติธรรมนะคะ ณ วัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ สามวันก็ได้นะคะ ห้าวันก็ได้ เจ็ดวันก็ได้ เก้าวันก็ได้นะคะ ตามที่เราแบบพึงปรารถนา พึงอยู่ได้ พึงชอบนะคะ ก็จะมีสวดมนต์เช้าเย็นนะคะ แล้วก็ทำกิจกรรมอื่นๆ ฟังธรรมะ แล้วก็กวาดลานวัดลานธรรมนะคะ ก็ถือว่าในช่วงว่างๆ ช่วงเดือน อ่า พฤษภาคมนะคะ ถ้าท่านใดมีปัญหาชีวิตนะคะ รู้สึกว่าอยากพักผ่อน อยากจะมา อ่า สวดมนต์ไหว้พระ แล้วก็มา อ่า แลกเปลี่ยนเรียนรู้อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะมาได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากนะคะ ให้ทุกคนได้ ได้เห็น